สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตามช่องสมาคม ชาแนล พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาพูด เกี่ยวกับ เรื่อง แบงค์ เลขสวยเลขกระจก ให้ เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูล แบงค์สวยแบงค์เลขสวยแบงค์เลขกระจก ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ได้ทำคลิปให้ รับชมตลอดไป แบงค์นี้ก็เป็นแบงค์50 บาทของรัชกาลที่ 10 วันนี้ก็จะมาแนะนำ เลข กระจกเลขสวย ให้ FC ได้ รับชมกัน เลขกระจกเลขสวยเป็นอย่างไรก็ไปพบกับข้อมูล ของเลข พร้อมกัน แบงค์นี้ก็ เลขทักตัวบน นะครับเลขตัวบนก็จะเป็นเลข1 6 9 9 1 6 1นะครับ1 6 9 9 1 6 1นะครับ นี่คือเลข ปกติของแบงค์นี้นะครับ ถ้าเป็นเลขสวย จะเป็นแบบไหน นะครับถ้าจะเป็นเลขกระจกจะเป็นแบบไหน นะครับ ก็มาดูเลขกระจกก่อนนะครับ16 9 9เลข1ตัวนี้ เป็นเลข9อีก จะเป็นเลขกระจกเลขสวย นะครับ1 6 9 9 9ถ้าเลข1เป็นเลข9นะครับ แล้วก็6 1นะครับ ลักษณะแบบนี้ จะเป็นเลข กระจกเลขสวย นะครับนับจากข้างบนลงมานะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ1 6 9 9ถ้าเลข1เป็นเลข9ก็1 6 9 9 6 1นี่ครับถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเป็นเลขกระจกเลขสวย นับจากข้างบน แต่ถ้านับจากข้างล่างขึ้นไป 1 6 1 9 เลข 9 ตัวนี้มาเป็นเลข 1 ก็จะเป็นเลขกระจกเลขสวยอีกเช่นกัน นะครับ ก็นับขึ้นบนเนาะนับขึ้นบนนะครับ1 6 1 9 เลข 9 เป็นเลข 1 ก็1 6 1 อีกนะครับ อย่างนี้จะเป็นเลขสวยเลขกระจกเลขสวยนะครับ ถ้า เลข 1 เป็นเลข 9 ก็นับลงมาจากข้างบน นะครับ1 6 9 9 9 6 1 อันนี้จะเป็นเลขกระจก นะครับ6116 จะเป็นเลขกระจก ตรงกลางนี่ตอง 9 เป็นเลขสวย นะครับ นี่คือนับจากข้างบน ถ้านับจากข้างล่าง1 6 1 9 เลข 9 เลขนี้เป็นเลข 1 ก็1 6 1 นะครับ ข้างบนจะเป็น1 6 1 ข้างล่างจะเป็น1 6 1 นะครับ เลขตรงกลางจะเป็นอะไรก็ช่าง นะครับ นี่ก็คือเลขกระจกเลขสวยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจในคำอธิบายของเลขกระจกเลขสวยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ